มื้อนี้เมนูเด็ดครับมื้อนี้ครับ ไม่เคยเห็นเลย
เอาลงน้ำบ่ตายสิวัน
ตีนควายครับตีนควาย มัน ดังจมน้ำตายครับ ควายตัวง่ายเลยครับตัวนี้
อู้เอ็นมันย่างคักเลยนี่
หนังครับหนังครับหนังควาย มือสังหารมือสังหาร ผู้ใดเคยกินได้ครับนี่ ผมกับเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ โอ้
ทุบไหม
ไล่กัดไล่กัด ทางไหนสุกบ่น่ะ
เผาเผาไหมอันหูนานาเผาไหม
หนังมันอะไรอยู่ เป็นไงครับเป็นไง
บ่เราหลังต้มแล้วนะ
กินได้บ่นี่
บ่ต้มแล้วนะโอ้มัน
มันอันนี้ได้อยู่
ได้อยู่เนาะอ๋อ
หนา มันกินไม่ได้ดอกก็ต้มก่อน
ต้มว่ะ
เออต้มได้ล่ะก็จะต้มได้ล่ะ
บ่ช่วงหนังหนังหนังนี่ได้อัน
เป็นซุปบ่หรือ
อันนี้
โอ้ต้ม
ยัง
บ่ได้นี่
ซิวได้ก็ต้มนาน
อ๋อ
ฟันฟันถึงเลยฟันถึงต้มได้ล่ะ
ฟันเครื่องบ่
เออมันจะได้
แม่นอยู่
มันหนังมันนี่
แต่มันขมเนี่ยน่ะขมดำ
หนังนี่ได้อยู่นี่
บ่ต้มเอา
เออปัดเอ็นมันออก นั่นละเออน่ะ เอ็นมันขาดมันก็หลุดตัว ตีนควายครับตีนควาย เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ
เนาะ พอที่เขาได้สองลูกลูกนั่น เขาก็ได้วันนี้ แล้วลูกนึง
เออออกที่อันเออเห็นไหม ครับหนังมันครับ หนังควายครับ เอาเอาห่อไปเผาก่อนครับ ไปเผาแล้วก็มาปาด มาสับ เรียนว่าเขาจะไปต้มแซ่บครับต้มแซ่บ ได้ปะมาได้ปะ เออนั่นแหละเออ เก่งมากเก่งมาก โอ้ยรุดแล้วครับไม่ได้แล้วครับโอ้โห โอ้ก็จะปาดได้เนาะ แล้วคนไม่เคยเห็นเนาะครับ ข้างเทิงข้างเทิงเอ็นมันได้ประขาดดอก อันไหนบ่ เห็นละ เออนั่นเนาะเห็นบ่
แม่นบ่
เห็นบ่ ข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวข้างหลัง นี่ข้างหลังก่อน หลังตีน เห็นบ่ ออกเลย ปาดก่อน เพิ่นว่าเพิ่นสิไปต้มแซ่บว่าท่าน
นี่เนี่ย
เนื้อละไม่ใช่เนื้อละ
เตี้ยนี่แหละ เอาต้มมันเลย
ต้มก่อนบ่เออเนาะจังมันน่ะเนาะ
ต้มแล้ว
เดี๋ยวจะเอาไปต้มให้มันเปื่อยนะครับแล้วก็จังมาแล่จังมาแล่เอาเนาะ
ต้มไปแล้วครับ แกจะมาหมดเลยล่ะ แล้ววิจารเราต้มใส่ข่าตะไคร้
อ่าอ่าอ่าใส่น้ำใส่น้ำโอเค ตัวนี้ใส่น้ำครับ มันไปเปื่อยก่อนครับแล้วเราเอา มาแล่เอาเนื้อออกครับ เดี๋ยวต้มมันไปเปื่อยนะครับ
เอายังไงก่อนเดี๋ยว
ตอนนี้ก็
ครับ
ต้มเสร็จแล้วครับต้มเปื่อยแล้วครับเอามาแล่แม่นบ่
แหล่ครับมาแหล่
เออมาแล่ครับตัวนี้ครับ โดยพ่อครัวโนดครับพ่อครัวแล่เนี่ยออกครับเขาจะไปต้มแซ่บอีกทีนึงครับต้มแซ่บหรือต้มยำนี่นะครับประมาณเดียวกัน
บอกไปบ่ได้เวลาลูกเขาเขาเลยว่าเขาบ่ได้ก็
นี่ครับ ก็ แล้วต้มใส่ใบใบตะไคร้ เนื้อใบมะกรูด หรือไม่ค่าครับ
ข่าตะไคร้ใบ
เพื่อไม่ให้มันคาวครับเพื่อไม่ให้มันคาว
ดับข้าวครับ
แล้วบัดนี้เราก็พอมันเปื่อยแล้วเราก็ เอามา แล่เอาเอาเนื้อมันนี่นะครับเอาเนื้อเอาหนังมันนี่ครับ ไปต้มปรุงเครื่องอีกทีนึงครับ ปรุงเครื่องหรือว่าต้มแซ่บนี่ก็ได้ครับต้มแซ่บ ครับ
อุ้ย
มักเราแม่นดิ
หมักเรียบร้อยแล้วครับ
เออมักเรากินล้วน
ไม้ขันมอเตอร์คนเจ้ามาเลยแหล้ว
นี่ครับ